สวัสดียามแลงครับพี่น้อง โอ้ย ฝนตก ฝนตกคัก ฝนตกแน่ มาแต่ใส่เบ็ดครับ ใส่เบ็ดได้ปลาค่อน้อยสองตัว กำลังสิไปยามอีก เบิ่งว่าค่อน้อย เห็นบ่ครับ ปลาค่อน้อย ค่อน้อยสองตัว <laughs> ไปเก็บบักถั่วมา บ่ได้ไปเก็บจักเทื่อพุ้นน่ะ จนเฒ่าสิหมดบักถั่วก็ได้ บักถั่วพุ้นนะครับผม บักถั่วปลูกไว้ตั้งแต่โดนๆ พุ้น ฮะ เฒ่าคือคนนี่วะ <laughs> บักถั่วผมปลูกไว้ครับพุ้นน่ะ ไปเก็บมาบาง บ่ได้มาหน้าโดนนะครับ ก็เลยไปเก็บบักถั่วมา โอ้ย เต็มเตียบอยู่นะ คือก็แม่ออกค้ำเนาะ ยามแลง สวัสดียามแลงนะครับเด้อ ฝนตกเพิ่งเซาแหน่หน่อยหนึ่ง ยังไปปล่อยอยู่ครับ ตกอยู่เบิดมื้อมื้อนี้ โอ้ย ฝนคักฝนแหน่ เฮ็ดหยัง มื้อนี้วันเกิดแม่ออกค้ำ
สวัสดีค่ะ
กินหยังวันเกิด <laughs> กินต้มมาม่าวะ <laughs> นี่ละ บ่ได้เป่าดอกเค้กนี่ละ กินต้มมาม่าเอา <laughs> วันเกิดแม่ออกค้ำ
เค้กคนนี้ไม่ขอคน
<laughs> อิหยังข้าวเหนียวอันนั้น นี่ข้าวหยัง
กะสิข้าวเหนียวจ้ะ
ว่าสิใส่เบ็ด หาปลาไปปิ้งแลงกับกินกับตำบักถั่วพุ้นนะครับ บรรยากาศฮะ
เห็นปะ
แม่น
ในถังเห็นปะ
<laughs> ปลาค่อน้อย
กับปลาเข็ง
แม่น บรรยากาศดีแฮง ดีจนเปียกเบิดพุ้นน่ะ โอ้ คักแน่หลาย บ่เซาแหละ ตกอยู่เบิดมื้อ ค่ำจักหน่อยก็สิพาไปไต่กบ
เขาไปเกี่ยว
พาแม่ออกค้ำไปไต่กบ
ไปเกี่ยวหญ้าอยู่หลังอันนี้
ฮะ
ไปเกี่ยวหญ้าอยู่หลังอันเฮือน
บ่ เปียก
สองเทื่อแล้วเด้
เอาเสื้อไผล่ะมาใส่
เสื้อพี่เอื้อยจ้ะ ถ้าจะไปใส่บาดตินะ มันเปียกข้างหลัง มันเย็น ข้อยก็เลยเปลี่ยน ผมมันน่ะ ผมมันเปียกอะนะ
ถ้ายามเบ็ดจักหน่อยจั่งสิเมือครับ ถ้าเบิ่งว่าสิได้บ่ ได้ตื่มกันบ่ เปียกเบิดมื้อนี้ โอ้ บ่เป็นตาอยู่ มีแต่นอนเว็นเท่านั้นแหล้วแนวนี้ โอ้ กินต้มมาม่าพุ้นนะ นี่ล่ะวันเกิดบ่มีเค้กให้ดอก ต้มมาม่าไว้นี่ล่ะ <laughs> แต่สิตวน พาไปเลาะล่ะ แต่ว่าฝนตก คนก็หลายหลายไปเลาะ ก็เลยบ่ฟ้าวมา
นอนเฮือนไคกว่า
โอ้ กินเป็นตาแซ่บแท้ นี่ล่ะอาหารหลัก อาหารญี่ปุ่นพุ้นเด้นี่ แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ มันฮ้อน
เดี๋ยวสิลงไปยามเบ็ดก่อนครับ นี่แหละครับ ผลงานมื้อนี้ครับ บ่ได้พี่น้อง ได้ปลาค่อ ปลาสองตัว แล้วปลาเข็งสองตัว แล้วก็ปลาสลิดบ่ คือปลาหยังนี่แหละครับผม บ่หมานปานใดครับมื้อนี้ครับ ว่าสิออกเมือนะครับ มันมืดมันค่ำ ว่าสิไต่กบมานำทาง นั่นก็แม่ออกค้ำแล้ว คลิปนี้ก็มีหยังหลายครับผม ฝนตกพี่น้องนะ ฝนตกครับ สิออกเมือบ้านนะครับ บ้านครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับพี่น้อง ครับ สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้า ฝากกดซับสไครบ์ช่องแม่ออกค้ำนำนะครับเด้อ ไปแล้ว เปียกเบิดแฮง ไป นี่เอามาเก็บเอาบักถั่วไปตำนี่ โอ้ บักถั่วมีแต่หน่วยงามๆ เลยครับ
นี่ว่าสิตำแต่บักถั่วนี่ว่ามื้อนี้
แม่น ตำแต่บักถั่วนี่ล่ะมื้อแลง บ่เฮ็ดหยังหรอก ตำแต่บักถั่วนี่ล่ะ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับผม นี่นะบักถั่วปี
บักถั่ว
มีแต่หน่วยงามๆ แหม มันนี่ล่ะ